สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมาติดตามกันต่อในเรื่องของน้องชมพู่ซึ่งตอนนี้เรียกว่า เรื่องก็เป็นไปอย่างเข้มข้นสนุกสนานยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีนะครับแล้วก็เข้มข้นยิ่งกว่าหนังแนวสืบสวนซะอีกตอนนี้นะครับสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นทางสื่อที่ออกทีวีนะครับแล้วก็โซเชียลเนี่ยก็เข้มข้นโดยเฉพาะโซเชียลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะขอพูดถึงคนสองคนนะครับซึ่งก็เรียกว่ามีการพูดถึงณตอนนี้เลยนะครับว่ามีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับทางด้านพ่อแม่น้องชมพู่นะครับคนแรกเลยนะครับคนแรกเนี่ยก็คือเนี่ยครับ คุณสมบัตินะครับคุณสมบัติซึ่งถ้าใครติดตามเรื่องราวจะรู้นะครับว่าคุณสมบัติเนี่ยเป็นผู้ที่เจอน้องชมพู่นะครับ อยากจะย้อนความไปถึงในคืนที่เจอน้องชมพู่นะครับก็เป็นเรื่องที่แปลกมากแล้วก็เป็นเรื่องอะไรที่บังเอิญมากๆที่คุณสมบัติเนี่ยเจอน้องชมพู่นะครับเพราะว่าก่อนที่จะเจอน้องชมพู่เนี่ยก็เขาก็จะไปกันเป็นกลุ่มแล้วก็ไปหาน้องกันนะครับแล้วก็ทันใดนั่นเองนะครับ <laughs> แบบนิยายนิดนึงเลยครับทันใดนั่นเองมีคนคนหนึ่งในกลุ่มนะครับตะโกนขึ้นมาว่างูเหมือนเห็นงูอะไรประมาณนี้ครับกลุ่มนั้นเขาก็เลยแบบแตกวิ่งแตกกระเจิงเลยแล้วเผอิญนะครับทิศทางที่คุณสมบัติแตกกระเจิงไปเนี่ยไปเจอน้องชมพู่พอดีก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องโชคนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ได้เจอน้องนะครับ ส่วนความสัมพันธ์ของคุณสมบัติกับบ้านของพ่อแม่น้องชมพู่นั้นก็คือคุณสมบัติเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของคุณอนามัยนะครับซึ่งเป็นพ่อของน้องชมพู่ตรงนี้คนก็เลยมองว่าเอ๊ะมันยังไงหรือเปล่านะประมาณนี้นะครับผมคุณสมบัติที่คุณสมบัติเจอเนี่ยเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องตั้งใจหรือว่าไอ้เรื่องที่มีคนตะโกนว่างูแล้วกระโจนกระจายกันออกไปเนี่ยเป็นเรื่องที่วางแผนกันไว้หรือเปล่าครับประมาณนี้ ส่วนอีกคนนึงนะครับก็คือนางอุ่นซึ่งเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคารพนับถือของคนในหมู่บ้านนะครับนางอุ่นเนี่ยเขาก็จะเป็นพยานให้คุณพ่อน้องชมพู่นะครับเนื่องจากว่าในวันนั้นนะครับในวันที่เกิดเหตุนะ คุณพ่อน้องชมพู่เนี่ยไปไถนาที่เป็นที่นาของนางอุ่นนั่นเอง ส่วนเรื่องความสัมพันธ์นะครับนางอุ่นเนี่ยก็เป็นแม่ของคุณสมบัตินะครับก็ มีความเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าคุณสมบัติเป็นเพื่อนของคุณอนามัยนะครับส่วน คุณแล้วก็นางอุ่นนะครับหรือยายอุ่นเนี่ยก็เป็นแม่ของนางสมบัติประมาณนี้ครับผม นอกจากนี้นะครับก็มีเรื่องของน้าตอที่ทางโซเชียลพูดถึงนะครับทางโซเชียลเขาก็ได้พูดถึงน้าตอนะครับว่าผลการเรียนเนี่ยมันไม่ได้วัดหรอกว่าจะเป็นคนดีหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าน้าตอเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มที่ สนับสนุนแม่น้องชมพู่นะครับ น้าตอเนี่ยก็ให้น้องสาวน้องเป็นน้องสาวที่ชื่อตอเช่นกันนะครับก็ให้น้องสาวเนี่ยโทรคุยกับกลุ่มที่ชื่นชอบแม่น้องชมพู่นะครับแล้วก็ให้กลุ่มที่ชื่นชอบน้องชมพู่เนี่ยพยายามไปขุดค้นหาเรื่องเก่าของของลุงนะครับน่าจะเป็นเรื่องของลุง เขาก็บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวระวังนะเดี๋ยวจะขุดบ้างนะครับจะขุดเรื่องของทางด้านน้าตอบ้าง สุดท้ายนะครับทางโซเชียลก็ได้ฝากถึงน้าตอนะครับว่าธุรกิจของน้าตอเนี่ยที่มันไปได้ไม่ค่อยดีนะช่วงนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากอะไรหรอกมันเกิดจากตัวเองนะครับผมแล้วก็เรื่องเงินบริจาคที่ได้ไปเยอะเนี่ยก็เข้าใจเพราะว่าต้องแบ่งหลายคนครับผมก็ถือว่ายังมีความเข้มข้นไม่ใช่น้อยโดยเฉพาะในโซเชียลนะครับเพราะว่าก็เข้าใจนะครับว่าตอนนี้แบ่งเป็นสองฝ่ายเพียงแต่ว่าก็อยากจะให้เพลาๆกันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมันอาจจะหนักไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับก็อยากให้อยู่ในกรอบของเหตุและผลกันด้วยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ